คอก่อน
ใช้ 2-3 นิ้วเขี่ยไปสองข้างกระดูกคอเนาะ
แต่กล้ามเนื้อคอก่อน เอามือเคลียร์
เช็คดูว่าข้างไหนตึงข้างไหนหย่อน เนาะเมื่อเราเช็คเสร็จแล้ว เราก็ ทำการยืดคอเนาะเอามือไขว้กัน
กด X กด X แบบนี้กด X เงี้ย
มือไขว้กัน
มือไขว้กันมือ X
เสร็จหรือยังไขว้กันแล้วเนาะ ยืดตรง
ยืดตรงๆ ดันขึ้นเลยยืดตรงๆแล้วซ้าย
ยืดซ้าย ยืดขวา
ยืดขวา
ปล่อยลงยืดตรง
คว่ำนะเอามือตรงคว่ำ
ยืดตรง
ปล่อยลงยืดซ้าย
ค่อยๆกันนี้สิ
ปล่อยลงยืดขวา เนาะโอเค ทำ3 รอบเนาะวันนี้เอาแค่2 รอบพอละจะได้ประหยัดเวลา พร้อมหรือยังต่อไปปรับ ก่อนจะปรับกระดูกคอเช็คกำลังแขนดู สู้กันสู้ สู้เนาะพอรู้กำลังแขนแล้วก็ทำการปรับกระดูกคอ ต่อไปเราจะปรับมุมขวาก่อนแล้วกันเรามาอยู่ตรงหัวมุมหัวไหล่ เนาะ
45 องศา45 องศา
แล้วก็เอียงหน้าไปทางซ้าย45 องศา มือขวาทำท่านี้เนาะรองที่คอ มือซ้ายทำท่าอย่างนี้รองที่คางเนาะ งอเอาศอกวางต่ำๆเนาะ
วันนี้
ยืดคอมาให้สุด
ไม่ช่วยแล้วนะตัวใครตัวมันเด้อ
พอยืดคอมาให้สุดแล้วบิดเลย
นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ แม่แก้วแม่แก้ว
เอียงไปหน้า45 องศามือขวาค้ำมือซ้ายรองคาง ยืดมาให้สุด ยืดมาให้สุดพอบิดแล้วก็บิดเลย
กาปืน ตัว ก็ดีแล้วว่ะล่าง ไม่หมดต้องแล้วไง
จับไปกลางมือขวาจับไปกลาง นั่น
เอาย้ายไปด้าน
ย้ายมาด้านขวาด้านซ้ายเนาะ
ลงล่างลงล่าง
ย้ายไปด้านซ้ายมือซ้ายรองคอ
ลูกว่านั่น
มือขวารองคางเอียงไปหน้า45 องศายืดมาให้สุดพอสุดแล้วออกแรงบิด เนาะ
มันต้องบิดมันต้องกุ้น
โอเค
ให้มันลองแขนดูสิ น่ะแล้วก็หมุนไปทางโน้น
หรือยัง
ทาง ได้แค่นี้ถูกแล้วถูกแล้ว
อีกา
เธอจะไปหมุนมันก็นี่
ไม่
เขาจะได้บอกกันไง
แหมวันนี้3 รอบแล้วนะเนี่ย
หลายก๊อกแล้วนะนี่นะ
เอาแบบเสียง
หลัก
ไม่กลับมือ
เดี๋ยวมันง่า
จะมานั่งนวดหลังให้ก็ไม่ใช่ โอ้ยเขาไปเตะลูก
เนาะต่อไปท่า กอด
ถ้ากอดถ้ากอด
เอามือขวาไว้ข้างบนมือซ้ายลอดใต้รักแร้มาจับที่หัวไหล่
กอดให้แน่นๆเอาอกเราไปทับที่
เนาะ
ระหว่างศอกสองข้างเขาเลย
เรามาอยู่ด้านข้างของลำตัว
มาอีก
ทำตัวเฉียงเนาะทำตัวเฉียงไม่ได้หันหน้าอย่างนี้นะหัวทิ่มถ้าทำตัวเฉียงนี่จะหัวไม่ทิ่มดึงหัวไหล่ขึ้นมา
เอาท่ากอดท่ากอดเร็วท่ากอดมันเรื่องท่านี้
จับกระดูกสันหลังให้เจอเอานิ้ว
ท่ากอดท่ากอด
วางอยู่กลางกระดูกสันหลัง ดึงหัวไหล่ลงมาแล้วก็กดขย่มลงไป
อ้าวไปไหนละยังครึ่งเดียว
เนาะ
ไม่ต้องตัวไม่ได้
เนาะ
ถ้าอยู่ที่
ไปดึงวาง
ได้ เรา
หงายดึง
ได้เราถนัดเราก็ได้
ขย่ม
ได้
ดึง
ทับเลย
ขยับมือลงมาหนึ่งฝ่ามือหงาย
ใช่ใช่ใช่
กด ขยม
ขยับลงมาอีก
เนาะทำให้มีจังหวะ มันจะได้น้ำหนักพอดีไม่ต้องแรงมาก
มันบางมือหมอ
เนาะ
นะมือหมอดังไม่ใช่มือคน
ไม่ได้ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้
กระดูกคนไข้ดังสงสัยเขาจัดมือให้เราละ
อ้อมกำกับกุ๊กตัวตั้ง
กลางหลัง
มายืนทางนี้แต่เปลี่ยนขั้นมาถนัดซ้ายถนัดขวา ถนัดขวามายืนทางนี้มานั่งทางนี้นั่งทางนี้ ได้ไหมได้ไหม
อ่า
เอาตัวเราทับไปเลยไม่เป็นไรตัวเขาก็ไม่ผอมเท่าเราอ่ะ
เอา มา
ใช่ใช่อะไรลงไปเลย ไม่เอาให้แนบพื้นสิแนบพื้น ได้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 
ดึง จับมือ
ใช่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 
วางกลางกระดูกหงาย
โอเคได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไร
ดึง
มือดังเพื่อเข้าตี้หมดละมือเขา
ข้างขวา ดึงกด
โอเค
วางนี้เลย
นอนตะแคงตะแคงขวา
ต่อไปนอนตะแคงนอนตะแคงขวาหันหน้ามาทางหมอ
เสร็จละ นั่นตะแคงขวามาทางนี้ดิ หันหน้ามาทางนี้ตะแคงขวา
ไม่เป็นไรถ้าไหนไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยไปซ้อมเอานอกเวที อ่ะ โอเค
ตัวกระดึง
เนาะจับไว้
ท่าตะแคงท่าตะแคง
ต่อไปก็เอามือสอดไปในช่อง
ท่าตะแคงแล้วมาจับ
จับแล้วก็ ดึงบิด
ตะแคงขวาตะแคงขวาทำทิศทางเดียวกัน
เนาะดึงอันนี้มือข้อศอกซ้ายดันไปข้อศอกขวาดึงสะโพกลงมาแล้วก็ขยมที่เอวลงไป
ใช่ใช่ ใช่เอามือ
เนาะ ขยมที่เอวลงไป
ใช่ ใช่
เนาะโอเค
ใช่ใช่ใช่เอาหมุนเอวมาทางนี้เลยหมุนเอวมาทางนี้เลย ใช่
ข้อศอกซ้ายดันไปข้อศอกขวาดึงมา แล้วก็ขยมออกแรงขยมที่เอว
เลยสองรอบเลย เวลาเราไปหมดเนี่ย
เนาะ โอเค ต่อไป ตะแคงซ้าย
แข้งซ้ายตะแคงซ้าย
ตะแคงซ้ายนะครับ เนาะ
อันนี้ถ้ามีเตียงจะทำดีกว่านะไม่เป็นไร
มือสอดเข้าไปใน
มาซ้อมๆกันไปก่อน
ใต้รักแร้
มือจับอีกนะ
แล้วก็เอาข้อศอกดัน หัวไหล่มือซ้ายแตะกลางหลังแล้วก็ข้อศอกขวาดันไปข้อศอกซ้ายดึงมาออกแรงดัน
ใช่ใช่ อันนี้ดันตรง ล็อกไว้ ลั่นแล้วแสดงว่าท่าถูกแล้วนะ หนึ่งสองสาม
แล้วก็หนึ่งสองสาม
ดึงดันดึงแล้วค่อยหยด เนาะ
ดันไปทางนี้ดิอันนี้
ออกแรงดันดึงแล้วค่อยหยด
แน่ๆถูกแล้วถูกแล้ว
จำไว้ นิดก้นตัวเกาเลย
เนาะโอเค
ได้ นั่งท่านั่ง
อันนี้มันง่ายถ้าตัวน้อยตัวนั่งง่าย
ลุกนั่งหันหน้ามาทางนี้
ตัวใหญ่ ได้ที่ตัวใหญ่ เอาเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
มือเปลี่ยนข้าง
ต่อไปท่านั่งท่านั่ง ท่านั่ง ท่านั่งท่านั่ง โอเคท่านั่งพร้อมหรือยัง
หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางห้องเรียน
เนาะท่านั่งก็คือ ชันเข่าข้างหนึ่ง
เริ่มถอดออกมาทีละชิ้นละชิ้นร้อน
ชันเข่าข้างหนึ่งเนาะ
ร้อน
แล้วก็ เอาข้อศอกรับไว้ที่คางมือซ้ายก็รองไว้ที่
ไปถอย
ท้ายทอยอย่างนี้เนาะ
ขาต้องชันด้วยนะครับ
ยก
ขาด้วย
ยกบิดกระตุก
ขาต้องชันด้วยนะครับ
ไปเป็นชุดเลยนะ
ไปทำอีกข้างหนึ่ง
มันหนีบๆจังนั่น
นี่นะคะ
ทำอีกข้างหนึ่ง
ยกขึ้นก่อน
มือซ้ายรองคางมือขวา
แข็งเลย
รองไว้ที่ท้ายทอยอย่างนี้เนาะยกบิดกระตุก
เอาให้สามเหลี่ยมสิเอาให้มันสามเหลี่ยม ไม่ ขยับมาหน่อยขยับมา
เข้าสามเหลี่ยม
ไม่จะเป็นล็อกตัวนี้เดี๋ยวหายใจไม่ออก
ได้กับอีกล็อก
นี่ตรงนี้
นี่เหรอปลายคาง
ยกบิดกระตุก
จับให้ดูหน่อยปลายคางจับให้เขาดูหน่อย จับให้เขาดูหน่อย
ค้าง
เนี่ย
ใช่ไหมคะ
แม่นละเอามาทำการ
ยกบิดกระตุก
ยับตัวเข้ามาหน่อย เดี๋ยวยับตัว
โอเค
เอาปลายคางมา
กระตุกแรงๆ
โอเคแล้วก็ยก
ใช่
ยกแล้วก็ บิด
ใช่
บิดให้คอบิดอย่างเดียว ได้แล้ว
บาร์เบอร์บาร์เบอร์
ต่อไปท่าบาร์เบอร์
มันก็ไปแล้ว
หงายมือไว้บนหัวไหล่ เนาะ รับไปที่คางก้มศีรษะเล็กน้อยมือซ้ายวางไว้หลังใบหู วางกดบิดบิดกระตุก
ผมบาร์เบอร์
เนาะ
นี่นะ
ได้ละได้ละกระตุกบิด
อาจารย์ อย่างนี้
ต่อไปมือซ้ายวางไว้บนบ่า
ใช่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 โอเค ได้อันนี้ดีอันนี้ดีกว่าเมื่อกี้
จับคางก้มศีรษะเล็กน้อยมือขวาวางไว้จับหลังใบหูก
ใช่ใช่ แล้วก็ เขย่าดูนะครับเก่งไหมเมื่อกี้ปั๊บไปเลย
ดบิดกระตุก
ก้มหน่อยก้มหน่อย
ก้มลงนิดนึงพี่
นะ
อย่างนี้แล้วก็
เราต้องยืนด้านหลังๆหน่อยมันจะได้
ต่อไปท่าสายหัวเนาะ
ใส่หัวไป
มือซ้ายวางบนบ่าดันกระดูกคอไปมือขวาวางบนหู
ถ้าสายก็ไป
กดขยม กดขยม
ยืนข้างหลังๆสิยืนข้างหลังๆ นั่งก็ได้คุกเข่าก็ได้
ต่อไป
ถ้ายืนจะ
มือขวาดันกระดูก
แล้วอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ดันนี่ดันนี่ดัน
มือนิ้วโป้งขวาดันกระดูกคอไปมือซ้ายวางเหนือใบ
ดันขมำ
อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
หูกดขยม
ใช่
อ๋อ
หนึ่งสอง อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็
ได้หรือยัง
หนึ่งสองถ้าลูกค้าไม่เก่งแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปท่าจัดกระดูกหลัง
เหยียดขาตรงๆ
นั่งเหยียดเท้า นั่งเหยียดเท้าไป
เหยียดขามาเอามาทางนี้ทิศเดียวกัน ทิศเดียวกันทิศเดียวกัน
ชูมือขึ้นมา
ไป
เอาเอวด้านข้างใส่เข้าไปยืดหลังหนึ่ง
นี่เดี๋ยวเขาเจ็บ
สอง
สอง
สาม
สาม
นะ ต่อไปเอามือไขว้กันเนาะมือไขว้กัน แล้วก็กด
ถ้าเป็ดถ้าเป็ดถ้าเป็ดแล้ว
ดึงข้อศอกลงดึงข้อมือลงต่ำๆงอหลังคนไข้เล็กน้อยเอาเข่าอยู่กลางหลัง
ถ้าเป็ดถ้าเป็ด ถ้าเป็ด
ให้คนไข้เอนหลังมาสบายๆดึงกระตุก
ตูดติดพื้นเลย
ดึงกระตุกขยับไปตรงเข่าทีละหน่อย
ตูดติดพื้นเลย
อย่างนี้อ่ะโอเค
อ่า
หนึ่งสอง
อาจารย์ตั้งท่าหน่อยตั้งท่าหน่อยคนดูไม่ทัน
เอาไป ตั้งท่า
นี่นะ
สวยสวย
ท่านั่งเป็ด
ลั่นแล้วแหละ
นะ เอ็นหลังมา
ลั่นแล้วอาจารย์
ดึงกระตุก ขยับเข่าขึ้นไปดึงกระตุก ขยับเข่าขึ้นไปดึงกระตุก ขยับเข่าขึ้นไปดึงกระตุก
แล้วแต่เขาถนัด
ได้แล้ว
มันบอกว่าตายตัวแล้วล่ะ
ค่ะ ต้องไล่
ต่อไปเอามือประสานที่ท้ายทอย เอามือหมอสอดใต้รักแร้ขึ้นไปจับไว้ที่ฝ่ามือคนไข้เอามือสอดใต้รักแร้ขึ้นไปจับที่ฝ่ามือคนไข้ แล้วก็ยืดตัวหมอขึ้นมาสูงๆปึ๊บ
อย่าลอยดิให้ยกตัวเขาอย่าลอย ชิดออกหน่อย ชิดออกเลย ชิดออกเลย เอาอะไรนะ ยกขึ้นเลย
มีแต่เสียงหมอเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
ไม่มีหมอนรองด้วยนี่ยิ่งดีเลย
ต่อไป เอาคนไข้มือประสานให้ตัวใหม่ เอามือสอดเข้าไประหว่าง ช่องว่าง ข้างหัวไหล่เหนือหัวไหล่เข้าไป
ท่าแบะท่าแบะเร็วท่าแบะ
หมอถอยหลังมาเยอะๆถอยหลังห่างจากก้นคนไข้ประมาณ1 ฟุตคนไข้นอนลง
บ่ปี
เอามือช้อนไว้ใต้ปีกสะบัก นะเอามือช้อนไว้ใต้ปีกสะบักแล้วก็ยกปีกสะบักขึ้นกดหัวไหล่ลง หมอเอ็นหลังมาเยอะๆได้หรือยัง
นี่นะ ก็เพราะว่ามันจะต้องนอนตึงๆมาแต่
นอน ได้นี้ถอยหลังมาเยอะๆอีก
ถ้าแบบตึงมันก็จะไปกดที่แฮเพราะอันนี้มันก็มาถึง ก็
นอนมาเลย ยกสะบักขึ้น อย่างนั้นแหละ โอเคเนาะ
เอาถ้าพม่าต่อเลยไหม
ทำให้ถูกนะไม่ใช่ไปยุบนมเมียนะต่อไปท่าหัวไฟหง หัวไฟหงนั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิ เนาะ ดูเนาะคนเอาใหม่เอามือขวาไปจับหัวไหล่ซ้าย
ขวา
ถ้าหงไฟหงเร็ว
คุณหมอสอดมือซ้ายใต้ลอดใต้รักแร้มาจับฝ่ามือคนไข้ไว้
ถ้าหงไฟหง ถ้าหงไฟหง
มือขวาวางบนสะบัก เข่าซ้ายอยู่เข่าซ้ายขยับมาชิดขอบก้นขวาห่างจากก้นประมาณ1ฝ่ามือล็อกหัวเข่าเอาไว้
ถ้าหงไฟหง นี่หัวเข่านะนี่หัวเข่าเอาไหม
เนาะ
เอาไหม
เนาะ
เอานี่
แล้วก็โยกแต่ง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 
เออ
ได้เลย โยกตัวเลย
ต่อไปสลับข้างมือซ้ายจับหัวไหล่ขวาคุณหมอสอดมือขวาลอดใต้รักแร้มาจับ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ดัน
ไข้ มือซ้ายจับสะบัก
ใช้จับมา
หัวเข่าวะห่างจากก้นข้างซ้าย1ฝ่ามือล็อกเข่าไว้แต่ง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 
ไม่ใช่พี่ ดัน
แต่ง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 
ใช่ก็
ฮะ
ได้แล้วนะ มันคือมันเรียงยืดเส้นเหรออาจารย์
ได้ยัง
ใช่โยกตูดด้วยโยกตูดด้วยตูดมีไว้โยกนะไม่ใช่ว่ามีไว้อยู่นิ่งๆโยกตูดเนี่ย
เราเยอะตัว
โยกตัว
แล้วเสร็จแล้วก็
ต่อไป
ตัวเฮาเมื่อกี้
ใช้เอวใช้เอว
ท่าอะไรต่อ
พม่าไปเลย
ท่าพม่า
เอาถ้าพม่าถ้าเก็บตก
นอนหงายนอนหงาย นอนหงายท่าพม่าเลย
เออเอาละได้ละ
ท่าพม่าอยู่ด้านข้างนู้น
ตรงนู้นเลยเอาเตียงชิดนึงกัน นั่งหงายนั่งหงาย
เนาะ ท่าพม่าเนาะ วันนี้พม่าไม่หลังขวางละ พม่าจะถีบพม่าจะบิดเอวละ
นอนหงายนอนหงาย นั่งทางไหนกัน ทางขวามือก่อนทางขวามือก่อน ทางไหนกันล่ะ
ท่านี้นะท่านี้ด้วยกันนะ
โอเคโอเค
ต่อไป เนาะจับขาคนไข้เป็นรูปเลขสี่
จับขา
หมอเอาขาไปถีบตรงข้อพับเข่าไว้แล้วก็ วกฝ่าเท้ามาล็อกไว้ใต้ ข้อพับเข่าหมอ
ให้ได้องศาให้ได้องศายิ่งนะขามึงเอามาเลย
เนาะ
จับมือ
ขาซ้ายเหยียบ
จับมือให้เลยตรงข้อมือหน่อย
มือขวา
ให้มันต้องนั่งเลยหน่อย
ล็อกไว้ประมาณนี้เนาะต่อไปก็
ปีเอามือข้างนั้นมา
จับข้อมือ
ขยับไปอีกนู่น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 
เหนือข้อมือขึ้นไปจับใกล้ข้อศอกเนาะ
ให้มันได้องศา มันถีบแล้วแกนี่โดนนาย
จับแล้วก็ยืด
ขาสั้นไปเลย
ยืดพอคนไข้ไม่เจ็บก็บิดพวกมาเลย
ให้ได้องศา
ต้องจับตรงข้อใช่ไหม
ยืด
จับตรงข้ออย่างนี้ไม่ต้อง
ให้มันได้องศา
โอเค
จับขา
ให้ได้องศาขยับ
เนาะ
งอเข่าเข้ามา
ได้หรือยัง
ให้ได้องศา
โอเคอ่ะขยับเลยอ่ะหนึ่ง โยกโยกโยกกันขยับ
โยกหนึ่ง
หนึ่ง
โยกสองโยกสามพวดเลย
เอาโยกเอาตัวเราเอ็นไปเลยไม่ใช่กระชากนะ
เดี๋ยวนะคะหนึ่ง
ยืดตัวเรา
เนาะ
สองสาม
เอ็นเลย
อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
อ๋อ
ตัวเราเอ็นไปเลยไม่ต้องยืดไม่ต้องกระชากนะเอาทีนะ
หนึ่ง
เนาะ
สองสามดึง
จับขาคนไข้เป็นรูปเลขสี่ขาเท้าเราเหยียบไปตรงที่ข้อพับแล้วก็ วกฝ่าเท้าคนไข้ไว้ที่ใต้เข่าเรา
อ่ะสลับข้างนะ สลับข้าง
เนาะแล้วก็ฝ่าเท้าซ้ายเหยียบที่รักแร้
เปลี่ยนข้างข้างเปลี่ยนข้างละ
มือขวาล็อกไว้สองมือเลย
ถูกถูกถูกอันนี้ได้องศาละ
ยืดหนึ่งยืดสอง
มาเอาข้างนี้มา
อันนี้ยังไม่ได้องศา
สามพวดไปเลยปื๊ด
ไหนเอาข้างนี้มา
เอ็นตัวเลย
อันนั้นให้ได้องศาก่อนขาจะตึง
โอเคเยี่ยมมาก
โยกให้กัน
หนึ่งสอง
กำลังสอบสอนนักละ
ต่อไป ท่านาลายแผงสอน
นี่เหรอ
ท่าไทยท่าไทย
ท่าไทย
นอนตะแคงนอนตะแคง แคงหันหน้าไปทางโน้น
หันหน้าไปทาง
แข้งซ้ายตะแคงซ้าย ไม่ลั่นก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ายังไงมันลั่นไปหมดแล้วเมื่อกี้
มันลั่นไปหมดแล้วไม่ลั่นไม่เป็นไร
หันหน้าไว้พอ
ถ้าถีบตูดถ้าถีบตะแคงเร็ว ถ้าตะแคง ตะแคงถ้าถีบถ้าถีบ
เนาะ จับมือคนไข้ไว้ เนาะ
จับอย่างนี้เอางี้
มือคนไข้ก็จับมือหมอไว้ทำเป็นข้าวต้มมัดเนาะ
อย่างนี้ก็ได้
เอาเข่าลงไว้เข่าลงไว้กด
แล้วแต่
แล้วก็ดึงหนึ่งดึงสองออกมาครับไม่เก็บกระดิ่งพูดขึ้นมาเลยปื๊ด
มันลั่นไม่เป็นไรเอาเข่ายันหน่อยดิ เข่ายันหน่อยเข่ายันยันหน่อยเขาแตะตรงตูดตรงนี้หน่อย ย่อเข่าเนี่ย ใช่ใช่ดูเพดานหน่อยใช่ใช่ใช่ หนึ่งสองสามโยกขึ้นเลย เอาชิดไปเลย
ปวดเลย
ไม่ต้องกระตุกใช่ไหมคะอาจารย์ เขาเรียกว่าดึงตรงขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
กระตุกหัวไหล่อาจจะบาดเจ็บ ต่อไปเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างมือใหม่เนาะ มือจับตรงสะโพกไว้ยกหัวเข่ากดไว้ สะโพก ดึงหนึ่ง
ปิ้นไป
ดึงสองดึงสามไปถึงดึงพรวดขึ้นมาเลย
มา
เอาตุรกีด้วยตุรกีด้วย
ต่อไปท่าตุรกี
ตุรกีตุรกี ตุรกี
เนาะ
เอาหัวจับ
มือประสานท้ายทอย นี่ทำท่านี้เนาะแล้วก็ คุณหมอก็พยายามจับข้อศอกคนไข้ชิดกันมา แล้วก็ดึงข้อศอกมาเรื่อยๆข้อศอกมาเรื่อยๆเนาะ
มือสันท้ายทอยเอาหัวเอาหน้าผากติดกับพื้น
ก้มชน เนาะ
หน้าผากชิดเลยชิดเลยเอาหนุนนี่หน่อยก็ได้ไม่เจ็บ
เนาะ ทำท่า เนาะทำท่าเทพนมเนาะ
ใช่
เนาะ
พนม
เนาะ
ยืนข้างหลังแบบนี้ก็ได้อ้าปากอ้าปากด้วย
เนาะ อ้าปาก เนาะ เนาะ
อันนี้เป็นคุณเปียกนะ คุณเปียกเอามาจากตุรกี ก็จะเปียกเจี๊ยบ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เปลี่ยนชื่อกัน
โอเค
เหรอ
หมดทุกท่าแล้วปรบมือทุกคนเก่งมาก
ชื่อตุรกีนะ อ้าว ได้ดีมาก เราเก่งมาก
ไปเราเก่งมาก
เก่งมาก เราเก่งมากโตไปกัน
เราเก่งมากเราเก่งมาก เก่งมากโอ้ เราเก่งทุกคนเก่งเก่ง
อ้าว ทำได้ดีมากมีรางวัลมีรางวัล
เ
มารับรางวัลพักเบรก10 นาที คนละ2 เม็ด
ไม่หนาวแล้วเนี่ยร้อนเลย
ร้อนเลย มารับรางวัลมารับรางวัลกลัวน้ำตาลขึ้น ศิลปะ ขนมเลยวันนี้
วาเลนไทน์หัวใจสีม่วงของอาจารย์
โอ้